สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาพบกับทุ่งนาปลาวาฬอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่ง EP นี้เป็น EP ที่ 6 แล้วนะคะ EP นี้จะเป็น EP ความคืบหน้าของศาลาริมน้ำของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูความคืบหน้าของศาลาริมน้ำกันว่าไปถึงไหนกันแล้วนะคะพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ และนี่ก็คือทางเข้าทุ่งนาปลาวาฬของพวกเรานะคะ ทางเข้าก็จะเป็นถนนเล็กๆนะคะ เชื่อมระหว่างหมู่บ้าน ถึงแล้วเข้าไปดูกันเลยนะคะ ว่าตอนนี้ช่างเขาทำอะไรอยู่ วันนี้ช่างก่อผนังห้องน้ำค่ะ และนี่คือห้องน้ำของพวกเราค่ะ เราขึ้นมาดูชั้น2กันบ้างนะคะ ตอนนี้ช่างกำลังทำวงกบหน้าต่างค่ะ หันมาดูมุมนี้กันบ้างนะคะ มุมนี้คือบานหน้าต่างที่พวกเราทำเสร็จแล้วนะคะ สำหรับ EP นี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ ช่วยกดติดตามทุ่งนาฉลามวาฬให้พวกเราด้วยนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบายค่ะ